สำหรับการสรรหาคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือกกต.ท้องถิ่น ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการรับสมัครไปในช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทั้งนี้มีผู้สนใจมาสมัครทั้งหมด สี่ ราย ซึ่งจำนวนและหลักเกณฑ์การแต่งตั้งกกต.ท้องถิ่นของอบต.ก็จะมีกกต.ท้องถิ่นจำนวน สาม คน เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ในเขตอำเภออย่างน้อยหนึ่งคน หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาในเขตอำเภอที่ไม่เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนไม่เกินสองคน โดยคุณสมบัติกกต.ท้องถิ่นของอบต.ต้องเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่ในเขตอำเภอหรือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาในเขตอำเภอนั้นมีสัญชาติไทยโดยการเกิดอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีบริบูรณ์ในวันสมัครหรือวันที่ได้รับการทาบทามและที่สำคัญต้องมีความเป็นกลางทางการเมืองและมีความซื่อสัตย์สุจริต
สำหรับการดำเนินการเตรียมการเลือกตั้ง ผู้บริหารท้องถิ่นและก็สมาชิกท้องถิ่นนั้น บทบาทในฐานะของเป็นนายอำเภอนั้นก็คือได้มีโอกาสได้ ประชุมชี้แจงกับผู้บริหารท้องถิ่นแต่ละแห่งว่าในการเตรียมการนั้นหนึ่งก็คือจะต้องเป็นไปตามกฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง ให้ชัดเจนนะครับ ในส่วน จะต้องรับสมัครคณะกรรมการที่จะต้องมาเป็นกรรมการท้องถิ่นนั้นกรรมการเลือกตั้งของท้องถิ่นนั้นก็คือ อยากให้ท้องถิ่นแต่ละแห่งนั้นนอกจากจะต้องเป็นมีคุณสมบัติตามระเบียบที่กำหนดแล้วจะต้องหนึ่งก็คือจะต้องเป็นผู้เป็นกลางทางการเมืองจะต้องเป็นผู้มีความอุตสาหะวิริยะเป็นความตั้งใจที่ต้องช่วยเหลือทางราชการจริงๆนะครับในส่วนนี้
โดยหลังจากนี้ทางสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดศรีสะเกษจะทำการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์มาเป็นกกต.ท้องถิ่นของอบต.บึงบอนจำนวนสามรายก็เพื่อที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนประชาชน และสำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อทำการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นก่อนหน้านี้ทางจังหวัดศรีสะเกษก็มีการประชาสัมพันธ์การจัดอบรมให้กับประชาชนสื่อมวลชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นการทำหน้าที่ของประชาชนกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโอกาสของประชาชนที่จะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นโดยผ่านกระบวนการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเพราะทุกเสียงของประชาชนคือพลังที่เป็นพื้นฐานของการพัฒนาประเทศต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที อุบลราชธานีรายงาน
หลังจากนี้ก็สามารถสมัครเป็นสิบยี่สิบคนก็สมัคร